พักหัวแล้วยาค่ายเสร็จก็ได้เอา วันนู้นละเข้ามา
มาชมรถนะครับ เป็นหมาที่ไหน ใครสนใจร้าน สำราญเชียงกงนะครับสำราญเชียงกงแพนทอมที่ร้านสำราญเชียงกง ทักทายเข้ามานะคะ ร้านสำราญเชียงกงจ้า แพนทอม สวยๆสนใจทักทายเข้ามา ทักทายเข้ามาได้ร้านสำราญเชียงกง พวกรถแพนทอม มีเล่มเขียวพร้อมจดเลยนะครับ มีเล่มเขียวพร้อมจดพร้อมโอนได้เลยนะครับ600 ซีซีคันนี้ก็มีเจ้าของแล้ว600 ซีซีมีเจ้าของแล้ว เหลืออยู่คันหนึ่ง600 ซีซี สอบถามเข้ามาได้ 0989671400 เบอร์ของสำราญนะคะ เบอร์ของสำราญ 0989671400 แพนทอมสวยๆแพนทอมสวยๆ อันนี้ล็อตที่2แล้วนะล็อตแรกหมดไปแล้วนี่ล็อตที่2ล็อตแรกหมดไปแล้วค่ะล็อตแรกหมดไปแล้วล็อตที่2แพนทอมสวยๆล็อตที่2 ล็อตแรกหมดไปแล้ว อันนี้คือสาขากาฬสินธุ์ อันนี้คือที่สาขากาฬสินธุ์นะ รถสวยๆ สอบถามเข้ามาได้ เดี๋ยวเราขึ้นเบอร์โทรไว้ให้นะ ขึ้นเบอร์โทรไว้ให้ แค่นี้นะคะ